สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจากช่อง VR Channel ฮ่าฮ่า <laughs> ทุกคนสบายดีนะคะ ส่วนยายก็สบายดีเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งอีกแล้วค่ะท่าน <laughs> ลมแรงมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้ จริงๆแล้วฝนเพิ่งจะหยุดตกไปเมื่อสักพักหนึ่งอะค่ะ ฝนตกเมื่อคืนตื่นมาน้ำท่วมหน้าบ้านยาย <laughs> นี่ก็หยุดแล้วแต่ลมก็ยังแรงเหมือนเดิม เดี๋ยวยายจะพาทุกคนไปดูพริกยายนะ พริกอีกแล้ว มีพริกอยู่4ต้นค่ะ <laughs> อวดพริกอยู่นั่นแหละ อยากอวดเนาะ <laughs> อยากอวดพริก ตอนนี้อวดดอกไม้ไปกันอวดกุหลาบเนาะ กุหลาบแบบ เมื่อวานนะสวยมากเลย แต่ตอนนี้คือโดนลมพัดทั้งฝนทั้งลมมันก็แบบว่ายังดูเหี่ยวๆเนาะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวยายจะพาไปดูพริกยายนะ ว่าจะเป็นยังไง จ้ะ มองเห็นพริกกันไหมคะ <laughs> อีกแล้ว <laughs> หาพริกไม่เจอเลย อยู่ไหนเนาะ มีแต่ผักชี แต่สวยมากเลยเนาะ อยากกินอะไรนะ ยำเมี่ยงปลาทูอ่ะ ดูสิ งามมากเลยอ่ะ ขึ้นเองนะคะเนี่ย <coughs> มีอยู่แค่นี้ <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายอีก แต่ดูสิ ยายหาพริกไม่เจอทุกคน <laughs> โอ้หนอ อะไรอย่างนั้นเต๋ ผักชีค่ะ เนี่ยพริก เห็นใบใหญ่ๆนั่นไหมคะ นั่นน่ะพริก <laughs> อันนี้ก็ พริก เนี่ยค่ะ ต้นพริก ดูสิ ยายไม่อยากถอนผักชีทิ้งอ่ะ เพราะมันสวยอ่ะ <laughs> เสียดาย เนี่ยต้นพริกของยาย เนี่ย เธอต้องสู้นะจ๊ะ พริกจ๋า เธอต้องสู้ สู้ให้เพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะจ๊ะ ไม่มีใครช่วยเธอได้ อันนี้หญ้า มีหญ้าแสงมาด้วย มะโหนะเนี่ย มะโห มะโห ถอนทิ้ง ถอนทิ้ง ถอนหญ้าทิ้งก่อน ถอนหญ้าทิ้งก่อน ลมแรงมากเลยอ่ะ ถอนหญ้าทิ้งก่อน ถอนหญ้าทิ้งก่อน ลมแรง ลมแรง เนี่ย ต้นหญ้า ต้นหญ้า นี่หญ้า ดูสิ เยอะมากเลย ผักชี อ๋อ ผิดต้น <laughs> เนี่ย ต้นพริกยาย <laughs> ออกดอกเลยนะ แต่ว่า รู้สึกเหมือนจะแบบ อะไรอย่างเงี้ย ผักชีเนาะ เธอก็ไม่เว้นบ้างเลย เลอะมือเลย เลอะมือเลย จ้าทุกคน น้ำท่วมหน้าบ้านยาย เมื่อคืนฝนตกหนัก เมื่อคืนนอนไม่หลับนะ แต่ว่าฝนตกไม่รู้ <laughs> มาหลับตอนที่ฝนตกหนักๆ นี่ถ้าน้ำท่วมบ้านนี่ก็คือไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย โห ดูสิ หนักขนาดไหน อะไรเนี่ย ต้องหาปั๊มมาสูบออกนะเนี่ย <sighs> ต้องหาปั๊มมาสูบออกแล้ว เพราะว่าถ้าตกมาอีกนี่ไม่มีใครอยู่บ้านนี่ เป็นห่วงเลยนะเนี่ย ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ และนี่ก็ดอกไม้สวยๆ <laughs> โห ตอนแรกมันก็เป็นพุ่มสวยนะแต่เวลาลมมันพัดน่ะ มันก็ทำให้มันแตกๆ เป็น มันไม่พุ่มแล้วอะ สวยเนาะ สีม่วง ยายชอบสีม่วง นี่ก็สวย <laughs> ตอนแรกเป็นพุ่มสวยๆ แต่ตอนนี้มันไม่พุ่มแล้ว ตอนลมแรงเกิน มา นี่ กุหลาบหลายสี กุหลาบหลายสี มิ้นท์ค่ะ อันนี้คือ มิ้นท์ เขาเรียกอะไรภาษาไทยบ้านเราอ่ะ มิ้นท์อ่ะ <laughs> ต้นอะไรเนาะ โหระพา ไม่ใช่โหระพา มิ้นท์ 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 จำชื่อไม่ได้ภาษาไทยบ้านเราอ่ะ มิ้นท์อ่ะ ใครจำได้ ใครจำได้ ใครจำได้ช่วยบอกยายด้วยนะคะ ว่ามิ้นท์ภาษาไทยบ้านเรา เขาเรียกอะไร ยายลืมอ่ะ คนแก่เนาะ บางทีก็สมองก็ ลืม <laughs> จำอะไรไม่ค่อยได้ ใครจำได้บอกยายด้วยนะคะ นี่ต้นนางกวักค่ะ เริ่มหลอมแหลมหลอมแหลมออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆ ตอนนี้มันยังเล็กๆ ขึ้นหลอมแหลมอยู่ <laughs> ถ้าเป็นพุ่มใหญ่ๆออกมาแล้วจะสวย ใบใหญ่มากเลยค่ะ <laughs> คนปลูกก็มีความสุขนะที่เห็นดอกไม้มันเริ่มขึ้นมา <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีขอทุกคนโชคดีนะคะ